สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมพ์เพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถ SUV ห้า ที่นั่งตัวท็อปสุดมาพร้อมกับซันรูฟคันที่อยู่ข้างหน้าของพิมพ์นี้เลยนะคะ สาย Honda ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถ SUV ห้า ที่นั่งนะคะ option ครบเครื่องแนะนำไปคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ สนใจโทรเข้ามาเลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ คุณลูกค้าได้เป็น Honda HR-V 1.8 EL ปี สองพันสิบห้า จดปลายปี สองพันสิบหก สีขาวสวยๆ แบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตั้งขายที่ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบสีดำตัดด้วยขอบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Honda นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ เจ็ดแปดเก้าห้า ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะจะเป็นก็จะเป็นแบบรังผึ้งสีดำตัดด้วย ตัดกับสีตัวรถมาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นแม็กรมดำสวยๆแบบนี้มาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดในส่วนของรอบตัวรถนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้เป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้ด้วยนะคะ มือจับนะคะจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าได้ใช้เป็นกุญแจ keyless มาให้นะคะ มาดูในส่วนของภายในกันบ้าง ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ คุณลูกค้ากระจกปรับไฟฟ้านะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้นะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ จอทัชสกรีน แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีดำนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเบาะสีดำสวยๆทำให้ตัวรถดูสวยแล้วก็ดูหรูมากขึ้นนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยค่ะ หน้าจอสวยๆขึ้นมาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้าเลขไมล์นะคะวิ่งอยู่ที่ กูหนึ่งเดี๋ยวรอ รอแป๊บนึงนะคะ อ่ะสำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์นะคะวิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะสามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะคุณลูกค้าจอทัชสกรีนมาให้นะคะ สามารถปรับระดับเสียงได้นะคะทัชสกรีนได้มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับ คุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ยังไม่พอนะคะเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้นะคะใส่เครื่องเล่น ซี ดี ได้นะคะไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะกระจกปรับไฟฟ้าแบบ แอล อี ดี มาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ แอร์ออโต้นะคะปรับตามอุณหภูมิตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะได้เป็นเกียร์ถุงมาให้นะคะตัว P คือเบรกมือนะคะมีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมกับกุญแจรีโมท มาให้นะคะคุณลูกค้าคู่มือต่างๆครบเครื่องพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะแล้วก็มีแอร์ด้านหน้านะคะอยู่ สี่ห้า ตัวกันเลยทีเดียวนะคะเราสามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้นะคะในส่วนของพวงมาลัยนี้ นะคะสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้าเขามีซันรูฟมาให้นะคะเขาก็เขามีลูกเล่นให้กับคุณลูกค้าเยอะแยะเลยสามารถเปิดซันรูฟได้นะคะ Open Sunroof ได้เลย นะคะสำหรับคันนี้นะ Open Sunroof สามารถแบบไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้าสะดวกสบายเลยนะคะปิดเปิดแบบ ออโต้ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะได้เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่เป็นสาวกรถ ห้าที่นั่งนะคะ SUV คันนี้เป็นอีกทางเลือกเลยนะคะห้ามพลาดนะคะ มาพร้อมกับปุ่มพุชสตาร์ทให้ด้วยนะคะมาดูกันต่อเลยนะคะในส่วนของผู้โดยสารของเรากันบ้าง นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะเบาะหนังสีดำสวยๆเลยตัดด้วยตะเข็บสีดำ นะคะมาพร้อมกับพรมสีดำมาให้นะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะได้เป็นพรมกระดุมสีดำมาให้ด้วยมีช่องใส่ของมาให้นะคะ option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะคุณลูกค้านานๆทีคันนี้จะเข้ามานะคะมีที่พิงแขนมาให้นะคะคุณลูกค้ามีลำโพงด้านข้างมาพร้อมเลยนะคะแล้วก็มีไฟเก๋งแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวกรถ SUV รถห้าที่นั่งนะคะคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะนานๆทีจะเข้ามานะคะเข้ามาแล้วหลุดหลุดจองบ่อยมากนะคะสามารถพับเบาะในส่วนของ ผู้โดยสารได้ด้วยนะคะคุณลูกค้าสำหรับ คันนี้นะพับเบาะได้นะคะคุณลูกค้านะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของยางด้านหลังกันบ้างคันนี้นะคะยางปี สองพัน ยี่สิบสาม นะคะ แม็กรมดำแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานเราจะมีการขัดแม็กตรงนี้ให้ นะคะ คุณลูกค้าการขัดแม็กให้เก็บในส่วนของ ล้อรถให้นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆ ในส่วนของตัวรถให้ด้วยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวล็อกเด็กทุกอย่างครบเลย นะคะสำหรับคันนี้นะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆ แน่นอนนะคะ ตัวท็อปสุดด้วยนะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามที่ปัดน้ำฝนมาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้ด้วย นะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้เขามีถาดรองสินค้ามาให้นะคะ ไฟส่องสินค้ามาให้ด้วย นะคะ แล้วก็ตัวน็อตนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ ยังไม่พอนะคะ ชุดไฟท้ายของแท้แน่นอนริ้วรอยต่างๆ ไม่มีนะคะสำหรับคันนี้นะ ชุดไฟท้ายของแท้นะคะ คุณลูกค้า อ่ะ นี่ ให้ดูภายใน option ครบเครื่องจัดเต็มให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ มาต่อกันเลยนะคะ มาดูรอบๆตัวรถกันเลยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้เราด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วมาพร้อมกับกันสาดทั้ง สี่ บานเลยนะคะ มาดูในส่วนของยางอีกฝั่งหนึ่งกันบ้าง นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะสำหรับคันนี้ ยางปี สองพันยี่สิบสาม มาให้แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวแม็กอะเดี๋ยวพิมพ์การเก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ ลูกค้าที่มีรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ได้เป็นตัวท็อปสุดนะคะ รถ SUV ห้า ที่นั่งเป็นรถครอบครัวนะคะ ที่น่าใช้งานสุดๆเลยนะคะ นานๆทีจะเข้ามาแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ สนใจโทรเข้ามาเลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะสำหรับคันนี้นะ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด EL ปี สองพันสิบห้า จบปลายปี สองพันสิบหก สีขาว สวยๆเลยนะคะ ตั้งขายที่ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวท็อปมาพร้อมกับซันรูฟนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ option ครบเครื่องจัดเต็มให้กับลูกค้าที่เป็นสาวกคนรักครอบครัวห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าแบตเตอรี่นะคะ ชุดไฟหน้าของแท้เลยนะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าชุดไฟหน้าของแท้จุดแต้มสีนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องพันแปดนะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ ไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลย นะคะ จุดแต้มสีจากตัวน็อตเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวา รอยเม็ดอาร์ตสติกเกอร์มอกนะคะ แผ่นกันร้อนนะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้าง แล้วก็เขามี warranty หลังการขายอีก สามสิบ วันด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวกคนรักครอบครัวห้ามพลาดกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็น Honda HR-V หนึ่งจุดแปด EL ปี สองพันสิบห้า จบปลายปี สองพันสิบหก สีขาวมุกสวยๆเลยมาพร้อมกับซันรูฟเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเองนะคะ คันนี้ตั้งขายที่ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีเราฟรีดาวน์ให้เลยจัดยอดได้เต็มนะคะ ลูกค้าที่มีรายได้ สองหมื่น ขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาเลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม คันนี้ยังไม่ติดจองนะคะณตอนนี้ยังไม่ติดจองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ จากไฟแนนซ์ผ่านรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ สามารถเอ็กฟาได้ต่างจังหวัดออกได้นะคะ อาชีพรายได้ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ